หลุดภาพรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก BYD วิ่งทดสอบในประเทศไทย หรือจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่รุ่นแรกที่เปิดตัวในไทยในปี 2025 ของ BYD EP นี้นะครับทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีภาพหลุดวิ่งทดสอบในประเทศไทยกันให้เห็นแล้วนะครับโดยเป็นรถยนต์ BYD ATTO 2 หรือ byd yuan up ซึ่งก็ถือว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจและอาจจะมาไทยแบบซุ่มเงียบ โดยช่วงเปิดตัวในจีนนะครับก็มีการโชว์ตัวตามโชว์รูมก่อนที่จะมีการเปิดตัว อีกทั้งในตลาดต่างประเทศ ทาง BYD ก็ได้เตรียมนำ BYD ATTO 2 เปิดตัวในอังกฤษและยุโรป โดยอยู่ในตำแหน่งระหว่าง BYD Dolphin และ BYD ATTO 3 โดยแพลตฟอร์มโครงสร้างของ BYD ATTO 2 หรือ byd yuan up นะครับยังคงเป็น BYD e-Platform 3.0 และใช้โครงสร้างแบบ Cell to Body หรือ CTB โดยจะประสานแบตเตอรี่เข้ากับแชสซีของตัวรถ ส่วนความน่าสนใจอื่นๆของ BYD ATTO 2 นะครับ ก็จะมาในรูปลักษณ์ของสไตล์ Dynasty โดยการออกแบบหน้าตานะครับ จะแตกต่างกับทางฝั่งของ Ocean Series ยังคงเป็นการดีไซน์หน้าแบบ Dragon Face ไม่ว่าจะเป็นตัวของชุดไฟหน้า ชุดไฟท้าย กันชนหน้าและกันชนท้าย ซึ่งทาง byd yuan up หรือ BYD ATTO 2 นะครับ ยังเสริมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นราวหลังคา ที่ปัดน้ำฝนหลัง รวมถึงฝั่งท้ายนะครับ ก็ยังมีการติดตั้งสปอยเลอร์พร้อมครีบฉลาม โดยมิติตัวถังนะครับ ก็จะมีขนาดความยาว 4,310 มิลลิเมตร กว้าง 1,830 มิลลิเมตร สูง 1,675 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,620 มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับก็เป็นการออกแบบสไตล์มินิมอล โดยส่วนของคนขับนะครับจะมีจอควบคุมพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านท้ายตัด จอมาตรวัดขนาด 8.8 นิ้ว จอกลางนะครับก็ยังให้มาแบบหมุนได้ตามสไตล์ของ BYD โดยจอกลางนะครับจะมีขนาด 12.8 นิ้ว และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็จะมีแท่นชาร์จ wireless มาให้ และหัวเกียร์ลายคริสตัลที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับสามารถจุได้มากถึง 1,430 ลิตร เมื่อพับเบาะหลัง ส่วนขุมพลังและสมรรถนะของ byd yuan up หรือ BYD ATTO 2 นะครับ จะมีมอเตอร์ไฟฟ้าให้เลือก 2 ขนาด โดยมีตั้งแต่ 95 แรงม้า ไปจนถึง 177 แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะมีให้เลือก 2 ขนาดเช่นเดียวกัน โดยมีความจุตั้งแต่ 32 กิโลวัตต์ชั่วโมง ไปจนถึง 45 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งได้ที่ 300 ถึง 400 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน WLTP ซึ่งราคาในประเทศจีนนะครับ จะอยู่ที่ 96,800 หยวนไปจนถึง 119,800 หยวน ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 87,700 บาท ไปจนถึง 612,200 บาทบวกลบ สเปคแบบนี้ราคาในจีนประมาณนี้ หากเปิดตัวในไทยควรมีราคาเท่าไหร่ดีครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. World กับเรา NEOTECH Thailand.